ก่อนซื้อสวิตช์2มือ2 take 1ก่อนซื้อสวิตช์2มือ 2 หรือจะซื้อต่อจากใครต้องดูอะไรกันบ้าง สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาพูดคุยกับตัวเครื่อง Nintendo Switch 2 กันหน่อยนะครับ ที่ผมเองเพิ่งมาเสียบใช้งานหรือว่ามา unbox แบบจะจะเต็มๆเนี่ยเมื่อคืนนี้เองนะครับ วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 3 กรกฎาคมแล้วนะครับ ก็มาพูดคุยกันหน่อยเพราะตอนนี้ก็เริ่มที่จะเห็นเพื่อนๆหลายคน ก็นำมาขายในตลาดมือ 2 กันบ้างแล้วนะครับ บางคนซื้อมาแล้วก็ไม่พอใจนะครับ อยากจะเปลี่ยนกลับไปเล่นตัวเดิมๆ หรือว่าตัวแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ เรียกว่าไม่ได้มีกระแสที่ มีความอยากเหมือนกับในช่วงแรก ๆ แล้วประมาณนั้นนะครับ ก็จะเอามาขายในทอดตลาดมือ 2 กันนะครับ ซึ่งก็ต้องเตือนเพื่อนๆในฐานะของทางด้านฝั่งของผู้ซื้อหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าในทางฝั่งผู้ขายเนี่ยคิดว่าคงไม่มีปัญหามากนะครับ เขาตั้งราคาเท่าไหร่ก็เป็นสิ่งที่เขาเองอยากจะได้ในราคาที่ดีอยู่แล้วนะครับ ในทางฝั่งผู้ขายนะครับ เป็นเรื่องปกติ แต่ในทางฝั่งผู้ซื้อนี่แหละนะครับ ว่าสิ่งที่ทางฝั่งผู้ขายนั้นจะบอกออกมา ครบทุกเงื่อนไขทุก condition ตามที่เขาบอกหรือเปล่า หรือมีบางอย่างที่ไม่ได้บอกนะครับแต่ก็เรียกว่าเนียนๆไปถ้าไม่ถามก็ไม่ตอบอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งผมเองก็จะมาบอกเพื่อนๆหน่อยแล้วกันนะครับว่าตัวเครื่อง Nintendo Switch 2 นะครับ ถ้าเป็นเครื่องใหม่ๆเลยนะ เครื่องที่แบบเพิ่งแกะมาเลย เปิด unbox มายังไม่ได้มีการใช้งานแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่รู้นะ ว่าจะมีคนขายที่เป็น condition ลักษณะแบบนี้หรือเปล่าเหมือนกับ ซื้อมา ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ตั้งแต่ในวันแรก แล้วก็วางไว้เฉยๆ เปลี่ยนใจละนะครับ ร้อนเงินหรือว่าไม่อยากเล่นแล้วนะครับ ก็มาขายต่อ อาจจะขายในราคาขาดทุนเล็กๆ น้อยๆนะครับ เพราะตัวเครื่องนั้นก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ ซึ่งมันก็เป็น condition ที่ค่อนข้างที่จะดีใช่ไหมครับ บางคนก็อาจจะ เอาก็ได้ แต่นะครับ ผมเองก็จะมีวิธีให้เพื่อนๆตรวจสอบกันได้ในระดับหนึ่งแหละนะครับ ว่ามันเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า บอกเลยว่าตัวเฟิร์มแวร์ของตัวเครื่อง Nintendo Switch 2 นะครับ ตัวเฟิร์มแวร์มันจะเป็นตัวเวอร์ชั่นเก่า ไม่ใช่เวอร์ชั่นปัจจุบันที่เพื่อนๆเล่นกันอยู่ตอนนี้แล้วนะอย่างเช่นตัวสีดำตัวเนี้ย ผมยังไม่ได้อัพเฟิร์มแวร์นะครับ เพราะผมเพิ่งแกะเมื่อคืน 19.00 19.0.0 นะครับให้เพื่อนๆเช็คดูตรงนี้ได้นะครับถ้าเป็นยังเป็น 19.0.0 ก็เรียกว่ายังไม่โดนอัพเฟิร์มแวร์นะครับแต่เพื่อนๆบางคนบอกว่าเอ๊ะ แล้วถ้าเขาเล่นแบบพวกตลับอะนะครับ เล่นพวกตลับเนี่ย มันจะ ไม่อัพเฟิร์มแวร์ก็ได้นี่ใช่ไหม ผมลองแล้ว นะครับ เมื่อคืน พอเสียบตลับไปเนี่ย ตัวระบบเนี่ย ก่อนจะเล่น มันเข้าไม่ได้ นะครับ มันจะต้องให้ทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก่อน เห็นไหมนี่ขนาด จะ เล่นตัวเกมที่เป็นแบบตลับที่เป็นแบบออฟไลน์นะครับตัวระบบเนี่ยก็จะต้องให้ทำการอัปเดต ตัวเฟิร์มแวร์ก่อนเมื่ออัปเดตนะครับมันก็จะมากลายเป็นเฟิร์มแวร์เวอร์ชัน 20.1.5 นะครับอันนี้ก็จะเป็นเฟิร์มแวร์ตัวปัจจุบันในวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผมกำลังบันทึกตัวนี้อยู่ตัวคลิปนี้อยู่นะเพื่อนๆ อันนี้แหละก็จะเป็นตัวที่ยืนยันการันตีได้ในระดับหนึ่งว่าตัวเครื่องนั้น ยังไม่ได้ใช้งานมาแน่นอน นะครับเพราะไม่ว่าเพื่อนๆจะเล่นตัวเกมที่เป็นตลับแบบออฟไลน์นะครับ มันก็จะต้องให้อัปเดต นะครับเห็นไหมต้องใช้อินเทอร์เน็ต ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมเองก็ ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่อัปเดตนะ จะเล่นตัวเกมที่เป็นแบบออฟไลน์แต่มันก็เข้าไม่ได้นะครับมันต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ ไอ้ตรงนี้หมดไปแล้วนะแล้วอีกส่วนหนึ่ง ก็คือในเรื่องของตัว Joy-Con นะครับ Joy-Con เช็คได้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเช็คได้ก็คือใช้ตัวฟังก์ชันมันดีเลยแหละของ Nintendo Switch นะครับที่มีมาให้นะครับก็คือในตัวฟังก์ชันของตัวการเช็ค calibrate ของตัว Joy Controller เหมือนกับตัว Switch 1นั่นแหละนะครับใครที่ใช้บ่อยๆก็จะรู้นะครับในการเช็ค drift ไม่ drift นะครับ มันจะอยู่ในหมวดของตัว นี่เลย ตีนี่ Controller and Accessory นะครับแล้วเราก็มาที่ตัวTest นะครับ Test Input Device ปุ๊บนะครับมันก็จะมีให้ test ไอตัว Controller Button นะครับตรงนี้ นะครับเราก็สามารถที่จะกดเช็คได้ นะครับ ว่าปุ่มไหน ทำงานไม่ทำงานนะครับกดหนักกดเบานะครับลองเช็คได้เลยนะครับถ้ามันกดแล้วดูแบบต้องย้ำหนักหน่อย นะครับก็จะแบบบอกทางฝั่งผู้ขายนะครับว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เพราะว่าทุกปุ่มเนี่ยมันจะต้องตอบสนองได้แบบปกตินะครับกดไปปุ๊บต้องตอบสนองไม่ใช่ว่ากดต้องแรงๆนะครับ ไม่อยากจะเสียเวลาไปเคลมเองนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่แหละก็เป็น2ส่วนนะครับที่ผมให้เพื่อนๆ พึงระวังนะครับในการที่จะซื้อต่อมือ2หรือว่าซื้อต่อจากใครก็ตามนะครับเช็คตรงนี้เลยถึงแม้จะมีตัวประกันอยู่ก็ตามนะครับเพราะถึงถ้ามันมีปัญหาขึ้นมา เราก็ต้องส่งเคลมเองอีกใช่ไหมครับแทนที่จะได้เล่นยาวๆก็ต้องรอตัวอะไรกว่าจะทำการซ่อมเสร็จนะครับ ก็จะเสียเวลาในตรงส่วนนั้นไปนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวหน้าจอนะครับตรงส่วนนี้เพื่อนๆเช็คกันดูได้อยู่แล้วนะครับว่าหน้าจอนั้นมันมี dead pixel เกิดขึ้นหรือเปล่าเป็นเม็ดดวงดวงขาวๆนะครับมองซ้ายมองขวา นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับสิ่งที่อยากจะเอามา Refresh นะครับหรือมาบอกกล่าวกับเพื่อนๆหน่อยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับแล้วก็เช็คในเรื่องของตัว body นะครับว่ามีร่องรอยตรงส่วนไหนบ้างนะครับถ้ามีราคาหน่อยก็อาจจะถ้ามีร่องรอยหน่อยก็อาจจะต่อราคาให้ลดลงนะครับตัวขาพับนะครับ ได้ไหมนะครับ ตัวช่องนะครับตัวช่อง connector ต่างๆนะครับว่ามันมีริ้วรอยหรือเปล่านะครับสายชาร์จเสียบแล้วชาร์จเข้าหรือเปล่านะครับกับตัว Nintendo Switch 2 นะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับในการที่จะเช็คนะครับตัวเครื่อง Nintendo Switch 2 ในการที่จะซื้อต่อจากใครในช่วงเวลานี้นะครับ ก็เรียกว่าเพื่อนๆก็คงจะได้ประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับเพราะบางคนก็ยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องซื้อในตัว Nintendo Switch 2 ในราคามือหนึ่งนะครับอันนี้แหละก็เป็นตัวข้อมูลที่เอามาบอกกล่าวเพื่อนๆกันนะครับอย่าชะล่าใจนะอย่าถือว่าตอนนี้ซื้อก็ยังมีประกันแต่ถ้ามันเกิดมีปัญหาขึ้นมานะครับทั้งที่เราก็มีโอกาสในการที่จะเช็คได้แต่ไม่ยอมเช็คนะครับมันก็ทำให้เสียเวลาเสียความรู้สึกนะครับโอเคสำหรับในเช้าวันใหม่วันนี้นะครับก็มาอัปเดตนะครับในเรื่องของการเลือกซื้อ Nintendo Switch 2 นะครับต่อจากใครให้เพื่อนๆได้รับทราบในการเช็คในเรื่องของตัว ฮาร์ดแวร์กันประมาณนี้ นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือในตัว serial นะครับ serial ของตัวโค้ดลืมบอกเพื่อนๆไป มันจะอยู่ตรงนี้ ด้านหลังนะครับตรงกลางไอ้ฝานี้กลางขาตั้งออกนะครับแล้วก็เอาไปเช็คกับตัวกล่องนะครับมันจะต้องเป็นตัวหมายเลขเดียวกัน นะครับประมาณนี้โอเคครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ